สวัสดีครับ วันนี้เป็นทัศนคติของชาวฟิลิปปินส์กับเหตุผลที่เลือกมาทำงานในประเทศไทย อย่างที่เรารู้กันว่าคนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ โดยจากสถิติการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารของประชากรฟิลิปปินส์คิดเป็นร้อยละ 55.49 ของประชากรทั้งหมด ซึ่งถือว่าอยู่ในอัตราที่สูงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นรองเพียงแค่ประเทศสิงคโปร์เท่านั้น สื่อฟิลิปปินส์รายงานว่า แรงงานชาวฟิลิปปินส์ที่เดินทางออกไปทำงานต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนหนึ่งก็เลือกที่จะมาประเทศไทย ด้วยเหตุผลทางด้านวัฒนธรรมและสังคม ซึ่งงานที่ชาวฟิลิปปินส์ทำในประเทศไทย ก็มีทั้งครูสอนภาษาอังกฤษ ล่ามภาษาอังกฤษ และแม่บ้านประจำสถานทูต จากสำนักข่าว ABS-CBN ฟิลิปปินส์ก็มีชาวฟิลิปปินส์ได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกครับ ฉันเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่เมืองไทยมาเกือบ 2 ปีแล้ว สอนอยู่ชั้นมัธยมต้นและชั้นมัธยมปลาย เด็กนักเรียนที่นี่ซนมาก แต่พวกเขาก็เป็นเด็กที่น่ารัก ฉันชอบวัฒนธรรมและสังคมของคนไทย ท่านต่อไปครับ ฉันทำงานเป็นแม่บ้านอยู่เมืองไทย แต่เจ้านายของฉันเป็นคนยุโรป เพื่อนบ้านของฉันเป็นคนไทย ตอนแรกพวกเขาคิดว่าฉันเป็นคนไทยเหมือนกัน คนไทยมีมนุษยสัมพันธ์ดีมาก ท่านต่อไปครับ สวัสดีครับประเทศไทย ฉันรอให้โคโรนาไวรัสหาย เพื่อที่จะได้กลับไปทำงานที่นั่นอีกครั้ง ฉันคิดถึงเพื่อนคนไทยและอาหารไทย ถึงแม้มันจะมีรสชาติที่เผ็ดก็ตาม แต่ฉันก็ชอบ ท่านต่อไปครับ ขอให้ชาวฟิลิปปินส์ที่ทำงานในเมืองไทยโชคดีกันทุกคนรวมทั้งฉันด้วย คนไทยส่วนใหญ่มีนิสัยน่ารักเข้ากับคนได้ง่าย ที่ทำงานเพื่อนคนไทยมักจะชวนฉันไปกินบุฟเฟ่ทุกวันศุกร์ ท่านต่อไปครับ ตอนนี้ฉันเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในฟิลิปปินส์ ฉันอยากจะไปสอนที่ประเทศไทย แต่อายุฉันค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว หวังว่าเขาจะไม่จำกัดอายุ ฉันจะลองไปสมัครเมื่อโคโรนาไวรัสหาย ท่านต่อไปครับ เราต้องยอมรับความจริงว่าตอนนี้ไทยแลนด์นำหน้าฟิลิปปินส์ทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมและการพัฒนา ซึ่งแตกต่างจากเมื่อ 40 ปีที่แล้ว เพราะมาร์กอสที่ทำให้ฟิลิปปินส์เป็นแบบนี้ ท่านต่อไปครับ ตอนนี้คนไทยเริ่มให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษมากขึ้น ชาวฟิลิปปินส์ที่มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ ก็เริ่มเข้ามาทำงานในประเทศไทย อย่างฉันเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมเอกชน ตอนแรกก็ต้องปรับตัว เพราะภาษาอังกฤษสำเนียงฟิลิปปินส์กับสำเนียงไทยไม่เหมือนกัน ท่านต่อไปครับ อัตราค่าจ้างโดยเฉลี่ยของครูภาษาอังกฤษชาวฟิลิปปินส์ที่ได้รับจะอยู่ประมาณ 30,000 บาทต่อเดือน แต่ถ้าผ่านเอเจนซี่ฟิลิปปินส์ก็จะเหลือประมาณ 20,000 บาท แนะนำให้สมัครโดยตรงกับโรงเรียน โดยไม่ต้องผ่านเอเจนซี่จะดีกว่า จากนั้นก็มีอีก 3 ท่านมาต่อทัศนคตินี้ ท่านแรกครับ ฉันสมัครกับทางโรงเรียนที่ฉันสอนโดยตรง ได้เงินเดือน 25,000 บาท แต่มีที่พักและอาหารกลางวันฟรี โดยรวมแล้วฉันคิดว่าได้เยอะกว่า 30,000 บาท ท่านที่ 2 ครับ ฉันได้เงินเดือน 45,000 บาท โดยไม่ผ่านเอเจนซี่ เป็นโรงเรียนนานาชาติ แต่ต้องสมัครสอบเข้า เน้นภาษาอังกฤษสำเนียงอังกฤษแท้ ท่านที่ 3 ครับ สอบถาม ฉันจะสมัครไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทยได้อย่างไร ช่วยแนะนำด้วย ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นแม่บ้านอยู่สถานทูตแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ฉันไม่อยากให้เจ้านายฉันย้ายไปประเทศอื่น ฉันจะได้ไม่ต้องย้ายตาม ฉันชอบวัฒนธรรมและสังคมของคนไทย ท่านต่อไปครับ เพื่อนฉันคนไทยชอบซื้อขนมมาฝากตอนเที่ยง ทุกครั้งที่ออกไปกินข้าว ตอนแรกฉันก็รู้สึกแปลก เพราะที่ฟิลิปปินส์ไม่มีวัฒนธรรมแบบนี้ นี่แหละคืออีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมฉันถึงชอบเมืองไทย ท่านต่อไปครับ แนะนำใครที่อยากจะมาทำงานในประเทศไทย คุณไม่ต้องกังวลเรื่องวัฒนธรรมและสังคมที่แตกต่าง เพราะคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีแนวคิดเหยียดเชื้อชาติ ท่านต่อไปครับ ไทยแลนด์ถึงแม้จะไม่ทันสมัยเท่าสิงคโปร์ แต่ฉันคิดว่าน่าอยู่กว่าสิงคโปร์ เพราะฉันรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมากกว่า จากที่ฉันเคยอยู่มาทั้งสองประเทศ ท่านต่อไปครับ กรุงเทพมีสถานที่ให้คุณได้ผ่อนคลายมากมายในวันหยุด ไม่ว่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งหรือสถานที่ท่องเที่ยว ไม่เหงาแน่นอน ท่านต่อไปครับ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ต้องยอมรับว่าสิงคโปร์จ่ายค่าจ้างสูงที่สุด แต่ความสุขในการทำงานและการใช้ชีวิต ฉันว่าไทยแลนด์ดีกว่าสิงคโปร์ ท่านต่อไปครับ ฉันอยู่ประเทศไทยเกือบจะ 6 ปีแล้ว ฉันไม่รู้สึกว่าฉันมาทำงานต่างประเทศ เพราะเพื่อนร่วมงานและเพื่อนบ้านทำให้ฉันรู้สึกอย่างนี้ ท่านต่อไปครับ บางครั้งคุณไปสถานที่ท่องเที่ยว คุณอาจจะเสียค่าบริการเท่ากับคนไทย เพราะพนักงานจะคิดว่าคุณเป็นคนไทยเหมือนกัน เรื่องนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่าง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ใช่ เรื่องนี้คือเรื่องจริง ฉันไปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในพัทยา พวกเขาขายบัตรผ่านประตูให้ฉันในราคาคนไทย เพราะพวกเขาคิดว่าฉันเป็นคนไทย ท่านต่อไปครับ ฉันไปประเทศไทยครั้งแรกในนามนักท่องเที่ยว ฉันคิดว่าจะต้องกลับไปที่นั่นอีกครั้งถ้ามีโอกาส อยู่มาวันหนึ่งก็มีประกาศรับสมัครครูสอนภาษาอังกฤษไปทำงานในประเทศไทย จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ 4 ปีแล้ว และคิดว่าจะอยู่ยาว เพราะชอบ ท่านต่อไปครับ คนไทยส่วนใหญ่เป็นมิตรและมีมนุษยสัมพันธ์ เห็นได้จากมีคนหลายเชื้อชาติที่เข้ามาประเทศไทย อย่างคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกัน ก็จะมีเมียนมา ลาว และกัมพูชาที่ชอบเข้ามาทำงานในประเทศไทย ท่านต่อไปครับ เมื่อไหร่โคโรนาไวรัสจะหายไปสักที จะได้กลับไปทำงานที่ประเทศไทยอีกครั้ง คิดถึงเพื่อนร่วมงานและบรรยากาศในที่ทำงาน ท่านต่อไปครับ ค่าครองชีพที่เมืองไทยฉันคิดว่าใกล้เคียงกับฟิลิปปินส์และบางอย่างก็ถูกกว่าฟิลิปปินส์ด้วยซ้ำ ด้วยอัตราค่าจ้างที่ได้รับก็อยู่ได้อย่างสบาย ทัศนคติของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายครับ ครั้งแรกที่บริษัทส่งฉันมาทำงานที่ประเทศไทย ฉันก็รู้สึกหวั่นและไม่ค่อยอยากจะมาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ 6 ปีแล้ว ฉันยังไม่อยากกลับฟิลิปปินส์เลย นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวฟิลิปปินส์ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ